ที่ผมรู้นะ เต่าส่วนมากมันไม่ได้เกิด ตามที่ไหนที่เลยอะ มันเกิดในไหนมั่งวะน่ะเอ้ยของอันนี้ผมทำได้แล้วนี่นะ เก็บของก่อนนะนะพอดีของมันล็อกลงลังมากเลย อืมอืมเก็บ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  เออนี่มันจะเคลียร์พื้นที่หน่อยนะ บ้านเราค่อนข้างจะล็อกลงมากเลย เรียกว่ารังหนูก็ได้แฮะ แล้วคนจะว่าผมก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะบ้านผมก็มันค่อนข้างจะเออ เรียกว่าบ้านผมมันมันมันที่เก็บขยะชัดเลยแฮะ ดูดิ ผมว่ามาทำไมเดี๋ยวบล็อกเนี่ยถามที เรียกว่าขยะก็ไม่ถูกอ่ะหรือก็จะไม่ผิดก็ได้ มันต้องการเอ่อ charcoal อ่ะแต่ไม่เอามันไม่มีแฮะ ผมแล้วผมเข้ามาในโต๊ะคราฟทำไมวะทำไมไม่รู้ว่าไม่ไม่มี charcoal เออต้องเผายิงแล้วนะ แล้วไม้ผมก็ เออ เฮ้ยโบ พอดีนายรู้ว่าเจ้าของเอาถ่านไปเก็บที่ไหนอะ ไม่ว่าอยู่ อ๋อรู้แล้วอยู่ไหน ผมเคยเก็บไว้ในสถานที่นี้นะ แต่แต่ไม่เคยใช้มันด้วยซ้ำนี่ไงเจอละ โอ้โห มาเก็บอยู่ตรงนี้นี่เองไม่ไปใช้ด้วยซ้ำเลยนะ ถ่านมันจะไม่ ลดคุณภาพมันไม่เปล่าเนี่ย นี่เอาหมดไปเลยนะ จะได้ใช้ ไม่เรียกว่าเก็บประหยัดพื้นที่บล็อกแล้วนะพอดีพื้นที่บล็อกเราค่อนข้างจะกำกัดนะ เออปักปักไปปักไปไป พอตอนหน้าไหนๆก็มาเคลียร์พื้นที่ด้วยกัน ว่าผมเจอ เรื่องหลอนวิญญาณหลอนอีกแล้วอ่ะ ตั้งแต่ว่าช่วยหายไปชอบมีเสียงวิญญาณหลอนด้วย เกือบตาย ใครใครมัน ใครมันขุดวะผมเหรอ
เก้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 
เออผู้ช่วยทุกคนอย่าไปสนใจคนรอบข้างแถวนี้หรอกนะมันแค่วิญญาณจากศิลป์ประสิทธิ์ที่แถวนี้ไม่รู้เป็นใครเหมือนกัน ว่าผมต้องการหาลาวาโดยด่วนเลยนะ เอาว่าสถานที่ตรงนี้มันเป็นสถานที่มีลาวาหรือเปล่าวะเนี่ย ปกติสถาน ว่าผมไม่น่าจะรอดแล้วแหละคืนเนี้ย ใช่คืนนี้ก็คือคืนของแม่ค้าไปล่ะ ตัวเวลาไปก่อนแล้วกันไหนๆก็ ทิ้งของไร้ค่าไปนี่ไงนะ ได้ค่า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 เออไป นี่ ชื่อ เอา ฮะบรา อ๋อ ตกใจหมดนึกว่าเดมอนขุดขุดขุดไม่ได้อะนึกว่ามันเป็นอะไรสักอย่างอะเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วนี่มันเป็น <laughs> pickaxe จีน เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบของจริงแฮะ โอ้โหเกือบแล้วไม่น่าเลยไม่น่าซื้อของปลอมมาเลยฮะ จังดีไม่ใช่ของปลอมนะ ต้องลงอีกสักหน่อยอะถ้ามันลึกโคตรเลยอะ แล้วเราไปสำรวจเยอะเท่าไหร่นะ ครั้งที่แล้วเออไม่ได้เรียกว่าครั้งที่แล้วกันนะเรียกว่าการสำรวจครั้งล่าสุดเรา เออเราสำรวจไปที่สถานีรถไฟของเรานะรถไฟ สถานีสถานีหนึ่งอะแต่ว่า เราก็เริ่มเริ่มเพราะว่าเราโคตรมึนหัวเลยนะ แต่ผมว่าติดไอ้ทีนี้เนี่ย เอ้ยนั่นแหละ เออ จะเดินแบบระมัดระวังหน่อยนะเพราะที่สถานที่นี้มันค่อนจะไม่ต้อนรับเท่าไหร่ เราเจอหนึ่งแต่ว่าผมต้องการแบบบ่อลาวาเลยอะ ขอบ่อลาวาได้ไหมอะเพราะการการอัปเกรด เงินชาติของเราเนี่ยมันค่อน เอ่อ ผมจะไม่สารภาพก่อนที่ผมจะบอกอะไรทุกคน ผมไม่เอาถังน้ำมา <laughs> เฮ้ยทุกคนผมไม่เอาถังน้ำมา ทำไงดีอะ แถวนี้มีน้ำไหมโอ้ย พระเจ้าทรงโปรดผมมาจริงๆ ว่าพระเจ้าเกลียดผมว่ะ เอ้ยนอนดีกว่าพักผ่อนเลยแล้วเพียนอนดีกว่านะโอ้ยขนาดเพียผมก็ยังเหล็กเหมือนเดิม เออตักถังน้ำก่อน <laughs> ไม่งั้นเราจะไม่มีสิทธิ์ ได้ obsidian นะ โอ้ยใจเย็นพี่ อย่าให้มีครั้งที่สองแล้วกันนะ ไม่งั้นผมตายแน่เมื่อกี้อะ เอ้ยเฮ้ย เดินรีบเดินเลยนะไม่งั้นจะเสียเวลาเยอะวันนี้แน่ผมรู้เลยเออเออเออ โอ้ไม่ได้ขุดแบบนี้เลยแฮะ เสียดาย ต้องขุดแล้วแหละแต่คงไม่น่าจะมาขุดแล้วนะเพราะว่า ผมไม่น่าจะมาสถานที่นี้แล้วแหละ มาไหมเหรอ คงไม่มีอะไรจำเป็นต้องมาหรอกนะ นอกจากว่าของจะขาดแคลนจริงๆนะ เออ ผมว่าเราจะใช้ตอนที่เราจำเป็นจริงๆแล้วกัน เฮ้อ ก็ยังเหมือนเดิมฮะ